สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การบวกและการลบจำนวนไม่เกินหนึ่งแสน ชั่วโมงที่แล้วพอทำได้กันไหมคะ อ่ะทีนี้ครั้งที่แล้วเราตัวตั้งสองตัวใช่ไหม ที่เป็นศูนย์ติดกัน แต่ชั่วโมงนี้เราเป็นยังไงคะ ตัวตั้งสามหลักติดกันหรือสี่หลักติดกันนะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายจากตัวตั้งสามหลักติดกัน หรือสี่หลักติดกันเป็นเลขศูนย์นะคะนักเรียน อ่ะ ในการหาผลลบนะคะ เราจะเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนตามลำดับการลบนะคะ ถ้าในหลักใดนะคะ ย้ำนะคะนักเรียน ถ้าในหลักใด ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ หลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ต้องกระจายหลักถัดไปที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ รวมกับตัวตั้งในหลักนั้น แล้วจึงทำการลบกันนะคะ ให้นักเรียนจดหน้านี้ลงไปในสมุดนะคะ ทีนี้อ่ะมาดู โจทย์ของคุณครูนะคะ ก็คือ หกหมื่นสามพัน ลบกับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า วิธีทำหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ คุณครูตั้งไว้นะคะ หกหมื่นสามพัน นะ หก ศูนย์ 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 สาม เห็นไหมคะ เลขศูนย์ติดกันสามหลักตามหัวข้อของเรา ศูนย์ติดกันสามหลักอ่ะ เวลาลบนะคะ เราจะเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และตามด้วยหลักแสนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดหลักใดที่มีตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบจะต้องกระจายจำนวนหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ มารวมกับหลักนั้น แล้วจึงทำการลบกัน อ่ะ เริ่มลบในหลักหน่วยค่ะ สามลบสาม เท่ากับศูนย์ หน้าตาเหมือนกันลบกันได้ศูนย์ค่ะต่อมาในหลักสิบ สิบ เรามีอยู่ศูนย์ สิบ ลบห้าสิบ ไม่ได้ ศูนย์ สิบ จะต้องไปกระจายหลักร้อย ซึ่งหลักร้อยของเรามีค่าเท่ากับศูนย์ กระจายไม่ได้เราก็ต้องกระจายหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ตามที่เราบอกมา อ่ะ กระจายหลักที่อยู่ซ้ายมือไม่ได้ก็คือหลักพัน หลักพันเราก็มีค่าเป็นศูนย์อีกเช่นกัน เราจึงต้องไปกระจายหลักหมื่น หลักหมื่นเดิมที่เรามีอยู่หกหมื่นนะคะ กระจายไปหนึ่งหมื่น เหลือห้าหมื่น ทีนี้ปุ๊บกระจายไปหนึ่งหมื่นปุ๊บหนึ่งหมื่นเนี่ยเท่ากับสิบพัน สิบพันบวกศูนย์พันเท่ากับสิบพัน แต่หลักพัน ย้ำนะคะ แต่หลักพันของเราเนี่ยต้องกระจายไปให้หลักร้อย หนึ่งพัน จากเดิมมีอยู่ สิบพัน กระจายไป หนึ่งพัน เหลือ เก้าพัน เรารู้แล้วว่า หนึ่งพัน เท่ากับ สิบร้อย อ่ะ สิบร้อยบวกศูนย์ร้อยเท่ากับ สิบร้อย สิบร้อยของเราเนี่ย ต้องกระจายไปให้หลัก หลักอะไรคะ หลักสิบ ซึ่งสิบร้อยของเราเท่ากับ อ่ะ เรากระจายไปหนึ่ง หนึ่งร้อยใช่ไหม ก็เหลือ เก้าร้อย เรารู้แล้วว่า หนึ่งร้อยเท่าไงคะ เท่ากับ สิบ สิบ หนึ่งร้อยเท่ากับ สิบ สิบ ดังนั้น สิบ สิบ บวก ศูนย์ สิบ เป็น สิบ สิบ ค่าในหลักสิบที่เราได้จึงเป็นเลข สิบ สิบ นะคะ หลักร้อยเป็น เก้าร้อย และหลักพันเป็น เก้าพัน หลักหมื่นเดิมมี หกหมื่น กระจายไปแล้วเหลือ ห้าหมื่น อ่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ หลักสิบ หลักสิบมีค่าเท่ากับ สิบ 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 ลบ ห้า เท่ากับ ห้า ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยเราไม่ใช่ศูนย์แล้วนะ เรากลายเป็น เก้าร้อย เก้า ลบ แปด เท่ากับ หนึ่ง ต่อมาหลักพัน เก้าพัน ลบ หนึ่งพัน เท่ากับ แปดพัน และสุดท้ายหลักหมื่น เหลือ ห้า ห้าหมื่น ลบ ศูนย์หมื่น เท่ากับ ห้าหมื่น นะคะ หรือมันไม่มีก็เราก็ดึงเลขห้าลงมา ทีนี้เราทำการบวกกัน อ่ะ ผลบวก อ่ะ ของตัวลบ อ่ะ ตัวลบกับผลลบ ตัวลบกับผลลบบวกกันจะต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ เราทำการบวกกัน สาม บวกกับ ศูนย์ ได้ สาม ถูกต้องค่ะ ห้า บวก ห้า ได้ สิบ ได้ ศูนย์ ทด หนึ่ง นะ ถูกต้องค่ะ หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง บวก แปด เป็น สิบ ได้ ศูนย์ ถูกต้องค่ะ ใส่ ศูนย์ นะคะ ทด หนึ่ง แปด บวก หนึ่ง เป็น เก้า บวกอีก หนึ่ง เป็น สิบ ได้ ศูนย์ ถูกต้องค่ะ ไปทด หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่ง บวก ห้า เป็น หก ดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จึงถูกต้องนะคะ สังเกตก็คือ ที่เราบวกกันไปเมื่อกี้ก็คือผลลบ บวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งนะคะ ถูกต้องนะคะ เราพิสูจน์แล้วบวกแล้วเมื่อกี้จึงตอบได้เลยค่ะนักเรียน ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองของเราก็คือตัวตั้งของเราคือ หนึ่งแสนนะคะ นักเรียน หนึ่งแสน ลบตัวลบตัวลบก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า เท่ากับจำนวนใด วิธีทำเรานำ หนึ่งแสนมาตั้ง หนึ่งแสนมาตั้ง ลบกับตัวลบตัวลบเราของเราก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า มาใส่บรรทัดที่สอง ตัวลบบรรทัดตัวลบจะต้องมีเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ อ่ะ มาเริ่มทำการลบกัน ในตัวอย่างนี้ อ่ะ มีกี่หลักเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลักเลย ศูนย์ติดกันห้าหลักเลย อ่ะ ดังนั้นเราไปดูหลักที่อยู่ด้านซ้ายสุดเลย นั่นก็คือหลักแสน หลักแสนของเราเป็นเลขหนึ่ง กระจายหนึ่งแสนไปให้ศูนย์หมื่นนะคะ จากเดิมมีหนึ่งแสนเหลือศูนย์แสน แล้วก็จะได้เป็นอะไรคะ หลักหมื่นก็คือสิบหมื่นเท่ากับหนึ่งแสน สิบหมื่นเท่ากับหนึ่งแสน เราจึงมีค่าเท่ากับสิบ แต่หลักหมื่นเราเป็นยังไง ต้องกระจายไปให้หลักพัน หลักเดิมเรามีอยู่ศูนย์พันนะคะ กระจายหลักหมื่นมา สิบหมื่น กระจายไปหนึ่งหมื่นเหลือเก้าหมื่น ดังนั้นหลักหมื่นได้เก้า หลักพันของเราเดิมมีศูนย์พัน เขากระจายหลักหมื่นมาให้หนึ่งหมื่น ซึ่งหนึ่งหมื่นเรามีค่าเท่ากับสิบพัน หลักพันมีค่าเท่ากับสิบพัน แต่ยังไม่พอ เราต้องกระจายหลักพันเป็นยังไง ให้หลักร้อย จากเดิมมีสิบพัน กระจายไปหนึ่งเหลือเก้าพัน ทีนี้หลักร้อยเรารู้แล้วว่า สิบร้อยเท่ากับหนึ่งพัน สิบร้อยเท่ากับหนึ่งพัน แต่หลักพันต้องกระจายไปให้หลักสิบ สิบเนี่ยกระจายไปหนึ่งเหลือเก้า หลักสิบนะคะ หลักสิบเราได้มา สิบ สิบ นั่นก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะคะ สิบ สิบนะคะ กระจายไปให้หลักหน่วยจากสิบกลายเป็นเก้า หลักหน่วยเราได้กระจายมาสิบหน่วย อ่ะ สิบหน่วย สิบหน่วยนะคะ สิบหน่วย ตอนนี้เรามีหลักหน่วยสิบหน่วย สิบหน่วยลบออกห้าหน่วยได้ห้าหน่วย หลักสิบมีเก้าสิบ เก้าสิบลบสามสิบได้หกสิบ หลักร้อย เก้าร้อยลบสองร้อยเท่ากับเจ็ดร้อย หลักพันเรามีอยู่เก้าพัน เก้าพันลบเก้าพันได้ศูนย์ หลักหมื่นนะคะ เรามีอยู่เก้าหมื่น เก้าหมื่นลบหนึ่งหมื่นได้แปดหมื่น หลักแสนมีค่าเป็นศูนย์แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เลขศูนย์ที่อยู่ด้านหน้าเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ด้านหลังตัวเลขอย่างเงี้ยเราจะต้องใส่ทุกครั้งนะคะนักเรียน อ่ะ ลองมาตรวจสอบคำตอบที่เราได้กันสิว่าคำตอบเราถูกไหม อ่ะ ทำการตรวจสอบกันหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยของผลลบบวกกับตัวลบ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ ใส่ศูนย์ เก็บไว้หนึ่ง อ่ะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ ได้ศูนย์ ถูกต้อง ทดไปหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกอีกสองเป็นสิบ แปดบวกสองเป็นสิบ ได้ศูนย์ ทดหนึ่ง อ่ะ ถูกต้อง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง บวกอีกเก้าเป็นสิบ ได้ศูนย์ ถูกต้องค่ะ ทดไปหนึ่งเนาะ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า บวกอีกหนึ่งเป็นสิบ ได้ศูนย์ ถูกต้อง เอ๊ะ ใส่สิบเลยนะคะ แบบนี้ ดังนั้นคำตอบของเราจึงได้ แปดหมื่นหกร้อย อ่า แปด แปดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดังนั้นสังเกตไหมคะ เมื่อกี้ที่เราบวกกันไป ผลลบของเราบวกกับตัวลบจึงเท่ากับตัวตั้งเสมอนะคะ นักเรียน อ่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในหัวข้อที่สี่ของเรานะคะ การลบมีการกระจายนะคะ นักเรียน การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายทั้งหมดทุกหัวข้อที่ผ่านมานะคะ การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบนะคะ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน ทุกครั้งที่นักเรียนลบกัน นักเรียนจะต้องเขียนเลขโดดให้ตรงกันเสมอ ถ้านักเรียนเขียนเลขโดดไม่ตรงกัน คำตอบที่ได้จะไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียน เพื่อความแม่นยำนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน เมื่อเขียนตรงกันแล้วจึงหลักเดียวกันนะคะ นำหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเราจะเริ่มที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสนตามลำดับนะคะ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ หลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบในแง่เป็นไง ต้องกระจายหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือ มารวมกับตัวตั้ง ในหลักนั้นแล้วจึงทำการลบกัน แต่ถ้าจำนวนในหลักถัดไปเป็นศูนย์ให้กระจายในหลักถัดไปที่อยู่ด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ตามลำดับของจำนวนนะคะ นักเรียน อ่ะ มอบหมายงานนะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายจากตัวตั้งสามหลักติดกัน หรือสี่หลักติดกันที่เป็นเลขศูนย์เนี่ย ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนให้ทำสองหน้าการบ้านวันนี้ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มของนักเรียนเองที่เคยสร้างไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี